ครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ PF Record วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนที่บ้านจำปานวงนะครับ ที่นี่ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอภูสิงห์นะครับ เป็น ชายแดนติดกับเขมรนะครับ ทุเรียนของเราก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ซึ่งจะขึ้นชื่อนะครับ ทุเรียนศรีสะเกษตอนนี้ ลูกใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมสวนกันครับ นี่นะครับก็ ดูสวนโดยรวมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุเรียนนี้เจ้าของสวนบอกว่าเป็นรุ่นที่2แล้วนะครับ ซึ่งก็ ดกมากเลยครับ น่าทานมากเลยครับผม
พร้อมกัน
ซึ่งก็ทำเลทิวทัศน์ก็สวยงามครับ
มันสองรุ่น มันรุ่น
ครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ดกมากเลยนะครับ
แต่ว่ายังบ่พอเก็บแมันบ่
ยังครับยัง
อันเก็บอยู่นี่โลเท่าไหร่นี่
ผม150ครับ เมื่อนั้นต้อง30มื้อเดียวลงมาโลนสองหน่วย สองสามหน่วย
ใช่แล้วบ่ได้เก็บสามโมง
แต่ละต้นก็อยู่ที่30ลูกนะครับ
อู้เฮาปีป้านี่
ราคาหน้าสวนก็
ป้านี่แห้งดกบัดนี้ลูก
กิโลกรัมละ150นะครับ
กลางเดือนหน้าผมจะได้ตัดที่ผาผมที่ผาก็ดี ลมมันมาอย่างมันหล่น มันอีกเดือนหนึ่งครับจะเก็บได้ เอาว่าท่านเหลียวเขาสิว่าเต่านี่มันเป็นพ่อว่า มีแค่หน่อย
ดกมากเลยนะครับ
เนี่ยมันหนาวต้นใหม่ของผู้ใด
ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสได้มาเที่ยวที่ภูสิงห์นะครับ แนะนำเลยนะครับที่ สวนที่ฝายน้ำล้นนี้นะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่บ้านจำปานวงนะครับตำบลดงรักนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ